โอเคครับ stage รับน้องนะฮะเดี๋ยวน้องตกบันไดนะฮะขอบคุณนะครับบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายด้วยเต้นแล้วโชว์ของแล้วปล่อยแล้วอ่ะ นะครับผมบ๊ายบายโอเคสวยสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนะฮะขอบคุณน้องๆแดนเซอร์เฉพาะกิจด้วยนะฮะนะฮะขอบคุณมากมายนะฮะอนาคตของชาติเลยนะฮะยังไม่เลิกจับมือนะฮะ โอเคครับผม Can you smoke Thai speak แฮะอ๋อโอเคไม่พูดด้วย โอเคครับ โอเค นะฮะก็อยู่ในช่วงท้ายของผมแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะมีความพิเศษอยู่ตรงที่เดี๋ยวเราจะ มีความพิเศษตรงมาถ่ายรูปกันตรงนู้นแน่เลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะเราจะมีชักภาพอยู่ตรงนู้นนะครับผมมีผู้โชคดีอยู่ในนี้ด้วยนะฮะอ่ะ ก่อนอื่นเลยฮะต้องขอบคุณนะฮะสุดท้ายนี้ขอบคุณนะฮะเชฟโรเลตนะฮะขอบคุณชาวกาญจนบุรีทุกๆท่านนะฮะที่ ให้การต้อนรับอย่างดีอย่างขนาดนี้นะครับผมมีโอกาสได้พบกันอีกทิ้งท้ายที่เพลงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ อาชา โทษทีที่เกิดมาจน เป็นคนบ้านนอกคอกนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่นักร้องดาราแต่น่ารักร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใจดุ่มๆเดียวดาย เจ้าชู้กับใครก็ไม่เป็น มีเพียงใจมาพลิเซนได้โปรดอย่าเพิ่งคอมเมนต์มาดูให้เห็นข้างใน บ้านนอกทั้งใบ ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงเป็นบ้านนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครต้องรักจริง รบกวนคุณบ้างจุบจุบ คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจย่อนย่อนสบางเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า ปีใหม่แล้วนะครับผมก็อวยพรแล้วกันนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะฮะหวังว่าวันนี้จะมีความสุขได้ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็ขอให้ปีนี้นะฮะเป็นปีทองของทุกๆคนเลยแล้วกันนะฮะร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดดังๆเลย เออ ขอบคุณครับจุ๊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 บครับนี่รอบที่แปดแล้วลูกนะครับผมเชิญครับผม โอเคครับ เฮ้ นอกทั้งใบ ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ที่เป็นมันนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง เราพูดกันบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจหย่อนหย่อนสบางเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า เมื่อรักกันไว้ดีกว่า เมื่อรักกันไว้ดีกว่า เมื่อรักกัน เมื่อรักกันไว้ดีกว่า ขอบคุณครับ